สวัสดีครับแอนฟิล โอ้456ไหม วันนี้ใส่เสื้อ456เหรอ ไหนคุณตาสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนเด้อ โอ้วันนี้แอนฟิลนะคะมาเมื่อวานก็มานะลุงเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุง
สวัสดีครับ
แอนฟิลสวัสดีครับ
สวัสดีก่อน
เย็บเข็มจะเอามันไปก่อน
น้องเมเซน
เอาสวัสดีครับก่อน
เขียนให้หลายชุดนะลุงเนาะ
โอ้ยหลายชุด
หลายชุดอยู่เนาะแต่ก็ถือว่าเข้าอยู่นะลุง
เข้า
เข้าอยู่ถ้าแต่ว่า มันหลายตัวเราก็
เรา
เย็บเข็มเย็บเข็มเย็บ
จับไม่เป็นอะเนาะ
เนี่ย ดึงคู่ไม่ได้นะดึง
จ้าเราจับคู่ไม่ได้
<laughs> จับคู่ไม่ได้เพราะว่า
แต่ เลข6กับเลข4นี่มาแล้วเนาะลุงเนาะ
มา
แต่ว่า
สี่เบิ้ลหกเบิ้ลน่ะ
ใช่
มันก็อยู่ห่างกันไม่เท่าไหร่ถ้าเรารู้จักประกบ
1668ชุดหนึ่งแล้วก็447หรือว่า441เนาะ
ครับ
1ชุดแล้วก็110 เลขมาทุกตัวเนาะลุงเนาะ
แปด ทุกตัว
แต่ว่าเราจับไม่ถูกแค่นั้นเอง
จับไม่ถูก
ตัวเลขมันเยอะเกินอะเนาะ
ครับ
น้องแอนฟิลให้เยอะนะคะก็เลยจับไม่ถูกกันนะคะ
ไอชุดก่อนก็ถูกเนาะ 8580 เนาะ
ดีนะดีดีดีวูวู
จ้ะ
041ก็ถูก มันก็เข้า
แต่งวดนี้ก็ถือว่าเลขน้องให้ถูกนะคะแต่ว่า เราจับคู่ไม่ได้ นะลุง
ครับ
จับคู่ไม่เป็นไม่ได้นะคะแต่ถ้าคนอื่นที่จับเป็นก็ได้เหมือนเดิมอะนะลุงเนาะ
ได้
มันออก6446เนาะลุงเนาะ
ครับ
แล้วก็
ยายเขาจับได้แต่เขาไม่กลับ
ยายเขานะ
ยายซื้อ64มาดอก46
โอ้ยายไม่เอา46
เขาจับเอานะ
เอาแต่ 64
เขาจับเอา
เขาจับเลขน้องแอนฟิว
ครับ เพราะว่าน่าจะ4กับ6มา เขาก็เลย เอา64เขาไม่ได้กลับมาคืนนะไม่งั้นโดน
ลุงเหรอได้ไหม
มันก็เข้า
ลุงก็ไม่ได้กลับเอาบ่
ลุงไม่ได้กลับลุงซื้อ21อ่ะบนคูณบนด้วยแต่ไม่ได้กลับ112นะมันออก812เลขบนใช่ไหม4ก็เลขล่างก็46ใช่ไหม
เอา จ้ะ
นั่นแต่ยายเขาจับเอานะ เขาไม่กลับถ้ากลับมาอีกก็โดนเลย64 46เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาให้มาเนี่ย6ติดกัน4ติดกัน เนาะ
จ้ะหนูได้ใบเดียวแต่ว่า ไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วก็1ก็มาเนาะ
จ้ะ
8ก็มามันถูกหมดนั่นแหละแต่เราจับไม่ได้มัน
จ้ะ
1
เยอะ
ใช่
2
<laughs>
2 8
28น้องแอนฟิลพูดเหรอคะนี่
น้ำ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 
28เหรอ 128เหรอแอนฟิล อันนี้น้องพูดเนาะ
ได้บางมันใจทาไปเทรอยไปไงบางทาสักเวียได้ เข้าหมดเลย
มี FC ท่านไหนถูกบ้างบ่เนาะน้องแอนฟิลเนาะ เลขของน้องเนาะลุง
ครับไม่รู้เลย
<laughs>
จับคู่
บางคนก็บอกว่ามันเยอะมันก็เยอะอยู่เนาะแต่เราก็จับไม่เป็นจับคู่ยาก
ก็จับคู่ยาก
น้องให้เป็นชุดอย่างเงี้ยชุดหนึ่งมีสี่ตัวชุดหนึ่งมีสามตัว
คือเด็กมันเขียนเป็นกลุ่มอ่ะ
ใช่
เนาะ กลุ่มสองกลุ่มสามกลุ่มอ่ะ
จ้ะ
เราไม่รู้จักอันไหนอ่ะ <laughs> แต่เลขมันเข้ามาหมดอ่ะ
ใช่ หมดทุกตัว
ครับ
เข้ามาหมดทุกตัวแต่ว่า
กระดาษแผ่นหนึ่งเนี่ยมันเข้ามาหมด แต่เลขบนมันหายเลขสองอย่างเดียวเอง
เรา จ้ะ
วันนี้มันมาทำมันเนี่ย
แต่ว่าเราจับ
มัน
แต่ล่างเนี่ยมาหมดล่างโดนแน่ถ้าเราจับคู่เอาได้
ไม่เป็นไม่ได้ ค่ะ อืม
ยายเขาแหละจับได้แล้วแต่ไม่กลับมาคืนนะ
นี่แต่วันนี้นะใส่4 5 6มาเนี่ย
โอ้ย
น้องแอนฟิลนะคะก็ถือว่าให้เข้าอยู่นะลุงเนาะ
ครับ
ให้เข้าอยู่ก็ยังถือว่ายังมีอยู่ยังมีเลขติดอยู่เนาะ
ก็ถูก ยังดีก็ยังดี ครับ
6กับ4ยังติดอยู่
บางคนเนี่ยมันยากมันไม่ถูกสักตัวก็มีนะเนาะ
ใช่
ตามที่เราเห็นนะใน YouTube อ่ะ
จ้ะ
เขาถ่าย
เรียอะไร
อันนี้มันเข้าตลอด
ครับ
แต่ว่าเลขมันเยอะเท่านั้นเอง
เมื่อวานน้องก็มานะคะแต่ว่าแอดมินรีบไปงานศพนะคะไปสวดพระอภิธรรม ก็เลยไม่ได้ ถ่ายลงเนาะ
ครับ
ก่อนหลังหวยออกอะนะคะ
นั่นแหละ
ค่ะพอดีวันนี้ก็อยู่งานศพนะคะ2 วันแล้วติดๆนะคะ
ลุงแกลุงซื้อเหมือนกันนะลุงซื้อ 4 846ไม่ได้ตัด
มันไผ่ว่ะ
846
สองตัวใช่
ค่ะ
อันนี้เลขของลุงเองนะไม่เกี่ยวกับเลขแอนฟิวแต่ประเมินดูนะ
แต่มันตรงกับน้องแอร์ฟิลด้วย
มันตรงกับแอนฟิวเรามาวิเคราะห์วิจัยดูนะมันก็ดึงลุงก็เลยคิดหาแนวทางดึงคู่นี้คู่นู้นมันก็เกือบถ้าตัดสองตัวมันก็ได้ล่างอยู่นะ
แล้วลุงไม่ตัด
ไม่ตัดซื้อบนหมดตัวตรงอ่ะ
อ๋อค่ะ
846
ค่ะรอที่น้องเขียนให้ใหม่นะลุงเนาะ
ครับ
รอน้องแอนฟิลเขียนให้ใหม่นะคะ
รอดู
ก็เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเขียนน้อยๆนะลุงเนาะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วแต่เขาจะเขียนให้
เราไปบอกให้เขาเขียนสองตัวสามตัวมันไม่ได้หรอกว่า
แล้วแต่เขาจะเขียนให้นะ
ลุงไม่ได้พูดด้วยเขาเขียนนะแล้วแต่ใจเขาจะเขียนนะ
จ้า จ้า
คือเด็กมันไม่รู้เรื่องมันเขียนกลุ่มเป็นภูมิเป็นอะไรเราก็ดูตามนั่นแหละ
เปิดตัง
จ้า
มันออกถูกหรือไม่ถูกแต่มันก็
ยา ตักรถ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 
ถูกเหมือนกันมันออกมา
จ้า
รถ
ก็
ตักทาคิม
ถูกอยู่แต่ว่าเราจับไม่เป็นแค่นั้นเอง
จำไม่เป็นทำไม่ได้เลขมันเยอะ
กิด ตักกิดตักกิดตักกิด
ถือว่า เลขที่น้องเขียนให้6กับ4ก็ถือว่ายังติดอยู่เนาะ
ติดอยู่
ติดอยู่แต่ว่าเราจับไม่ได้แค่นั้นเอง
อันนั้น
ถ้าคนเขาเล่นเยอะนะเขาจะดึงตัวนี้มาประกบตัวนี้ตัวนู้นมาประกบตัวนี้มันก็ถูก
ใช่ อย่างเรานี่ทุนน้อยนะลุง
คือน้อยเราซื้อ
ทุนน้อยเราก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนปะใส่ตัวไหนบ้าง
เราไม่มีตังค์เยอะนะเราเล่นแค่20
จ้า
บาท10 บาท30เท่านั้นแหละ
จ้าพอได้ลุ้นน่ะเนาะ
ครับ แต่เลขมันเข้าสุดยอดเหมือนกันเลย
ถ้า FC จับเป็นก็ได้อยู่นะคะ6 4 4 6ประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับ
ถ้าคนที่เล่นเป็นจับเป็นอะนะคะ
ครับ
ได้อยู่
เพราะว่ามันมี3กลุ่มที่เขาเขียนนะ
จ้ะ
3กลุ่มกลุ่มที่หนึ่งก็668เนาะ
เขาเขียน 1668
1668แล้วก็กลุ่มที่2 441
447
ครับ447กลุ่มที่3 110
จ้ะ
มันเป็นกลุ่มเราจับยากนะ
เราจับยาก
ครับ
ทีหลังเขียนให้น้อยๆนะแอนฟิวนะ FC ซื้อตามไม่ไหวลูก
จะมือเด้อเบอร์ทาเลขอภิเษกเนี่ย
นะแอนฟิว ทีหลังเขียนให้น้อยๆนะครับ
นี่เมื่อกี้ก็พูด28อัดโจเน่ไม่เลย
เนาะ128เมื่อกี้เขาพูดอันนี้เขาพูด
บอก
เฉยๆแหละท่านผู้ชมเนาะ
พูดเฉยๆ มันจะออกสลับมัน
พูดเฉยๆก็เหมือนที่มันออกงวดนั้นน่ะ678นะ
มันจะออกสลับ
น้องเขาพูดอ่ะ แต่มันตัวเลขมันเยอะเราก็เลยไม่เอามาลงอีก
เรา
เนาะ
จับคู่ไม่ได้
ค่ะ
มันเยอะเกิน
เขียนให้น้อยๆเด้อนะครับอาจารย์ฟิวนะครับงวดต่อไปเนาะ
กินดีกว่า
ลงตามแต่447เนี่ยเลขเอ็นฟิวนะ แล้วก็447 661
บ่64ก็ไม่ได้เอาเนาะ
ไม่ได้เอายายเขาเลยจับเอา2ตัว
แต่ไม่ได้กลับ
64 ไม่ได้กลับ บางคนเขา
ถือว่ายังไม่มีดวงเนาะ
ครับมันยังตามมา ได้แล้ว2ตัว2ตัวนะ
ค่ะ
ตลอด
แต่ที่แม่นที่สุดก็คือ หกอะไรนะ ไอ้4ตัวนั้นน่ะลงเนาะ
4ตัว6 7 8 2อ่ะแม่นที่สุด
นั่นแหละนั่นน่ะแม่นมากเลยนะทุกตัวเลย
ครับ
มาทุกตัวเลยนะลุงเนาะ
ครับ
บนล่างนั่นน่ะ
ถูกข้างบนข้างล่าง คือว่า มันอยู่กับ
เซน
เส้นของเขา
เขาเขียนให้ก็ได้
ตอนเขาก็ไหว้นะโมนะโมทัสสะนะโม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 นี่
ไหน เมื่อเช้านะ บอก
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อยู่ๆก็พูดบอกไหว้
เมื่อกี้คนจะมาก็พูดถามยายดูอ่ะ
ถามว่าเอาพูดว่า
นะโมนะโมตัสสะนะโมตัสสะนะโมก็ได้
<laughs>
ไม่รู้ก็พูดอะไร ขนาดขึ้นรถยังพูด
บอก
ยังท่องนะท่องนะโมนะไม่รู้ว่าเป็นอะไร
นะโม นะโมตัสสะ
ลังยายเขามองดูอย่างนี้เลย
ก็แล้วแต่เขาจะพูดแหละเด็ก เด็กเขามีเซนส์
มันเป็นอะไร
อ่ะเนาะ
งง
เด็กมีเซนส์ก็มีผิดบ้างถูกบ้างแต่ก็ถือว่า
ครับ ยังเข้า
ยังติดอยู่เข้าอยู่นะคะเพียงแต่ว่าเราจับไม่เป็นแค่นั้นเอง
ได้ มันไม่ผิดหมดนะ
นะคะ ค่ะ สำหรับตัวเลขของน้องแอนฟิวแนวทางของน้องแอนฟิวนะคะ
ครับ
ก็ต้องรองวดต่อไปอีกนะคะ งวดนี้เอางวดต่อไปก็เขียนให้น้อยๆเด้อ นะครับจานฟิว
อย่างมากกว่า6ตัวเขาจะเรียงได้ดีเนาะ
เนาะว่าถ้า4ตัวเนี่ยแม่นมากเลยเนาะ
4ตัวแม่นมาก
4ตัวเนี่ย3ตัว2
มุน
แต่
ตัวเนี่ย
ตีตู
ถ้าเขา
หมดเลย
เดือนโฮ
เขียนเป็นแนวตรงอ่ะมันจะดูง่าย
มันสมุติ กินให้มันเป็น
เขา
สตรอเบอรี่
จะจับคู่เอาง่าย ถ้าเขาเขียนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม <laughs> เหมือนเด็กเล่นอ่ะมันยากเนาะ
ที่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สต
จ้า
ไม่รู้เราจะไปจับกลุ่มยังไง
รอเบอรี่สตรอเบอรี่
ใช่
สมุนตีเราสตรอเบอรี่ผัก
อ่ะก็ถือว่าเข้า
ถ้า6ตัวเนี่ยสบาย
กินไว้เป็น
อยู่รองวดต่อไปเด้อนะคะ
กินไว้มี
ครับ
FC เนาะ
กล้วย
ครับ
วันนี้น้องก็มานะคะที่บ้านของแอดมินนะคะ
แต่ว่า กระดาษหนึ่งเขาเขียนสามารถเขียนในกลุ่มนะมันก็ออก
อุ้ยมีกล้วย
จ้ะ
ถูกล่างเนาะ
จ้ะ
4 6
ค่ะ
ก็ถูก
ขอบคุณคุณลุงมากๆเนาะค่ะเนาะ
ครับขอบคุณครับ
รอติดตามเด้อนะคะในงวดต่อไปนะคะน้องเขียนให้เมื่อไหร่เดี๋ยวแอดมินก็จะตามให้นะคะ
ครับต้องดู วันที่1 ตุลานะ
จ้ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ